Apparently Alicia's sneaking around looking for the Skittergate, which suits me fine because it means she's not looking for me. Only she needs a distraction to get the job done. I told uh, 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 her so, not to be in. They are the locked on her done. you a DLC character, luck ทำไมมันเคาะละครั้งยักขึ้นไปกันเถอะวิวเจ๋งเลยรไม่น่าเลยหนูมัน เอเมกีนี้ถ้าโอ้เฮดของตอนเบอร์เมงยัที่ผมเคยบอกไป มาดิมาดิมาหิวหน่อยโอเคเดะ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 ไอเฮีย่ยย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  อุ้ยผ่าโถผ่าโถผ่าโถไปอีกด้หนึ่งได้ไหมคำถามก็ต้องไปนะครับเพราะมันขึ้นง่ายกว่าจริงจริงล่อมันก็ได้นะเพราะว่าเรากำลังจะได้ล่อมันเนี่ยแหละมันเดินก็มาเมันเดินก็มาอมันไม่เดินโอเคโอเคโอเคไม่เดินได้ ยินดีครับนอนอะไรดูดิใช่พี่มึงรู้เปล่า มาเนี่ยมาเนี่ยโอ้เ๋ยวนันแอสซิสตินันแอสซิสินเดี๋ยวเดี๋ยวเม่งมีตัวบีบคออยู่หลัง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 มมีสองตัวเพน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  <laughs> Tighten up, we got a fight on our hands. <coughs> this onslaught shall not overwhelm us. Ah, you're getting the neck of this. <laughs> <laughs> ha ha, you're fighting a dwarf, as long as you know, assassin. ไม่ได้โมโนแลมโบเดี๋ยวเป็นการดูดีซีไปด้วยแล้วกันอุ๊บตกใจหมดยิงปืนคนมาจากไหนวะ นั่นพ้นโอดีเดเดดอะไรนั่นอ่ะรู้่มมาจากไหนเฟกเซเลตมาจากนู่นยังไงจ้าวางมาวางไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ดาบพิฆาตอสูรเาาอเ้ยไม่ใช่เด็กเดี๋ยวติดเขาไปไล่มันต้องดาบพาิฆา,าตตะเผาแม่มกาาู่ทำได้ไหวละแมว่ะยังไม่ฮิวถือว่าเป็นการรีวิว DLC คูเบอร์ไปเลยครับนี่คือคลาสเกรย์ไ,ไนท์เป็น DLC คลาสของคูเบอร์ซึ่งจะมีแพสซีฟก็คือเป็นคล้ายๆกับชาเลนจ์เสริม ซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆผมคิดว่าแม่งหวยชิปแป่งมันแรนดอมคุณเลือกไม่ได้ถ้าที่เจ๋งถ้าที่เจ๋งที่เหลือของคูเบอร์ก็คือคุณพยายามอัพให้มันเต็ม35เวลแล้วก็พยายามเลือกไอ้ไม้ไอ้ท่าแว่งดาววิเศษนั่นแหละครับที่เป็นไม้แบตนะหรือคุณจะเลือกเป็นตี2ตลกก็ได้ anh đang có đi <laughs> mình canh tài sẽ tay ule sẽ tay าออยู่แล้วแอสซดสินอ๋อใช่ลืมบอกไปว่าคลาสนี้เป็นคลาสเน้นการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งก็คือมีแต่ดาบแล้วก็มีแต่อหอกเอ่อมีแต่ดาบมีพวกหอ,อกพวกไม่มีหอ,อกเดี๋ยวไม่ใช่พูดผิดไม่มีหอ,อกมีดาบกับพวกอาวุธท,ที่เป็นไอเนี่ยครับโลเกรีไนทนก็จะไม่ใช่เป็นคล้ายๆกัน่วยทหารของเอ็มพร์นะครับจะเป็นของบิทอนเนียเมืองคล้ายๆเมืองฝรั่งเศสไกล

มันก็จะเสียวๆนิดนึงเพราะว่าเราต้องตีเลยอกไกมันมีตัวสองตัวได้หวะเดี๋ยวไฟเข้าไปช่วยไฟแขวนดาบ เอ้ยน oh, oh, no. ั่นเอลปะชายจรงจริง right ด้วยไอเอลกำลังโดนลุมโอเคเอสซาซินู่ สขาซีนอยู่ตรงนู้นหรือเปล่ามันจริงมันมาจริงจงุ้ย นีความผิดพลาดตัวเองล้นหลวเลยซีเรียสเส้นเนื้อแต่ห้ามเก็บยาอุปกรณ์ฮีไว้ให้ตัวเองให้พวกนี้เก็บได้เราตายไม่ค่อยมีปัญหาถ้าตัว นี่ไม่ใช่ถ้าตัวซัพพอร์ตตายนี่คือปัญหาละส่วนใหญ่เราต้องคอยคิดไว้เวลาเล่นสายโจมตีระยะไกลคอยแคร์แนวหลังเอาไว้ให้ด้วยพวกเอล์เนี่ย,ยส่วนใหญ่เควอสวอรรีเออร์จัดการไม่ได้ภายในนัดเดียวแต่บางอาวุธที่มันกดช้าหน่อยก็จะมี You shall not die, Clover. I forbid it! There's a rattling we close by, you'll see! Now we shall see if the cannon remains fire! Set the fuse. Hmm? Over the door! Fear won't be done, you'll see! Yaying! I ying. ไปเร like, yeah. ็วออกเร็วออกเร็วออกออกออกถ้าหมเลเวลนั่นเร็วย่าใครตายละแต่เราจะไม่ตายง่าย

คอนเทนต์เฮ้ยระวังโอ้ยแม่งยิงโคตรแม่นเลยไอตัวนั้นก็กระโดดโคตรแม่นเลยเอาหนักเสือมันไม่ 1941, มเก็บมามีตัวถือไหนตายไร้ร่องละพยายามจะช่วยเพื่อนแม่งเพื่อนถักหลังโดนเฮดช็อตเข้ากลางหลังเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นปะโทรวะมายอ่ะนั่นแค่คนเดินเฉยๆเอ๊ะไหนดรอปดรอปแอบเฮ้ยเปล่าดีๆดวอปมันจะมาช่วยไหมโอ้ยิยงถังตกแล้วไงต่ออย่าเข้าไปดรอปมันอยู่ตรงนั้นคนเดียวหลังแม่งมีแอสซัสซินหลังมีแอสซัสซินวะ่ะเขินละ

น่าจะลืมกีม่มอหรือว่าลืมทุ่มอะไรเนี่ยแหละอ้โหูยแอมได้ช็อตแม่งตายเลย <c oughs> <c oughs> นี่มันคืออะไรดูดีเชฟอมมือไหม่ Để đâu. Có yếu chỗ này, yếu chỗ đánh. Mì anh đi có thấy vậy Mày không vừa phải anh đi จะจๆๆๆนีตตต่ตัวนี่ไหวปะโอาจะพอไหว,ไ,วไปไปโอ้ยไ,ไ, <c ười> ไปแล้วบายบาย มีคอนเทนต์จริงๆวันนี้เฮ้ยเสียงแก๊สกับเสียงโซนที่เบียรพอมาเลยมาเลยอ๋อแม่งตายก่อนไม่น่าเลยเซลเวจอันนี่ทิ้งยูแคนเก็บของที่สามารถพอใช้ได้มันจะไม่มีเวลาเวลา โดนเวลาเกลยวละครังแล้วเอ,อ่อมันอยู่ไหนวมันอยู่โดนมันอยู่บนเนี่ยนะเนี่ยไอโอนน้ำมันโดนอยู่ดนอนอ <c oughs> โดนนะถือะโดนเป่าโดนมันมาแล้ว <c oughs>

แกอีกแล้วเหรอเฮ้ยมาทีกันไหมมั้งเกนดี้ตีมไม่ตายคือมองสัญลักษณ์เลยเดียวไปเองเนึ่ย มากันแล้วเพื่อนมันมากันแล้วลืมไปออกแมงตีเทวเียวกับวงไฟ l e d เริ่มติดแล้วอาจจะไม่ใช่ l e d ว่ะ ม,ม,มันมามันมาหลังโอห้หระวังหลังลั ันเนอร์นะวะไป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 โฟกัสโอ้ are you kidding me แต่แต่แต่ จบแล้วโอ้อยได้วะเค้ไปต่อได้ถ้าใครสนใจนะครับก็นานัสามารถกดพอแล้วอัน ทรดสกิลของเกรยวในด้านซ้ายได้เมื่อกี้นี้ครับฝากกดไลค์สับสก b e ตรงด้านล่างด้วยนะครับสวัสดีครับ